ประจุนะครับ-1 คูลอมอยู่ที่ A และ B ซึ่งอยู่ห่างกัน 5 เมตร ที่จุด C ซึ่งอยู่ห่างกับ A และ B 5 เมตรนะครับจะมีขนาดของสนามไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ครับ สนามไฟฟ้านะครับ เกิดขึ้นมาเนื่องจากนะครับประจุเนี่ย A เราให้เป็น EA แล้วกันนะครับ ส่วนสนามไฟฟ้าครับที่เกิดจากประจุ B ให้เป็น EB แล้วกันครับ จากหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับตรงนี้นะสามเหลี่ยมที่เราเกิดขึ้นนะครับ มันก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้น มุมครับ จะเป็นมุม30นะครับกับ30นะครับ เดี๋ยวเขียนใหม่นิดนึงนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็น โอเคนะ มุม30นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องแตกนะครับ เจ้าตัว สนามออกไป ไปด้านขวานี่นะครับนี่คือ EB sin 30ครับ แตกลงมาด้านล่างครับเป็น EB เดี๋ยวเป็น E ห้อย B นะครับเดี๋ยวจะสับสน เดี๋ยวครูขอ แก้ไขอย่างนี้นิดนึงนะครับโอเคนะ E ห้อย B นะครับ cos 30ครับ คราวนี้มาดูด้าน A บ้างครับ แตกมาด้านซ้ายครับก็คือเป็น EA sin 30ครับ ลงมาด้านล่างครับ ลงมาด้านล่างนี่ ก็เป็น EA cos 30ครับ สองตัวนี้บวกกันนะครับเนื่องจากสังเกตไหมครับว่ามันสมมาตรกันนะ ถ้ามาสมมาตรกันลักษณะนี้นะครับ มันก็จะมีค่า พอบวกกันแล้วมันก็จะเป็น2เท่านั่นเองนะครับก็คือ รวมกันนะครับเจ้าตัว ซิกมา E นะครับ เดี๋ยวเขียน สนามเป็นเวกเตอร์นะครับลืมเขียนเวกเตอร์เข้าไป เพราะนั้น สนามรวมนะครับ ก็เท่ากับ2เท่าของ E นะครับก็คือสนาม ด้านใดด้านหนึ่งนี่แหละครับ cos 30ครับ เห็นไหมก็แค่นี้เองนะครับ ถ้าเราเข้าใจจากการวาดรูปแล้วเราก็ไม่ยากนะครับแล้วก็มาแทนค่ากันนะครับ สนามรวมจะเท่ากับ 2e นะครับเราคิดด้านเดียวก็พอนะครับ cos 30ครับ และสูตรของสนามนะครับก็คือ k Q ส่วนด้วย R กำลัง2 cos 30 cos 30 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับให้เป็นรูท3ส่วน2ไปเลยนะครับ โอเคไหม คราวนี้ก็มาแทนค่านะครับ แทนค่ากันต่อนิดนึงนะ แต่ข้อตรงนี้นะครับ เขาก็ให้ติด ค่า k เข้าไปเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะไม่ยากนะครับ ค่า k ก็ติดไปเฉยๆนะครับ ส่วน Q นะครับ ประจุ ก็เป็น1คูลอมนะครับ โอเคไหม เอาด้านซ้ายอันเดียวก็ได้นะครับอย่างที่อธิบายไปนะครับ1คูลอม คูณกับรูท3นะครับ แล้วระยะล่ะครับจากจุดประจุจนถึงระยะ C นี้ก็คือเป็น5ใช่ไหมครับก็คือ5กำลัง2ครับ กลายเป็น รูท3 K ส่วน25เพราะนั้นครับตอบแล้วครับ ตอบข้อ1ครับ เห็นไหมครับง่ายดายซะเหลือเกินนะครับ ตัวนี้เราเขียนหน่วยให้มันนิดหนึ่งนะครับนิวตันต่อคูลอมครับคือสนามรวมนะครับ โอเคไหมครับ จะพูดถึงนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเจ้าตัวนี่ล่ะ เจ้าตัวสนามในแกน x นะฮะทำไมไม่เอามาคิดนะครับเพราะมันหักล้างกันออกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็คิดสนามรวมแค่ สนามในแกน y ก็พอนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ลืมอธิบายไปเนาะแต่ก็คงไม่ยากอะไรที่เราจะสังเกตนะเห็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ